สวัสดีค่ะ พบกับเรรินนะคะฟอร์ดใจดีนะคะ ที่ช่อง YouTube แห่งนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายของการทำงานในปี 2020 นะคะ ก็มีคันสุดท้ายของปีนี้ค่ะ มารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังได้รับ ข้อมูลกันนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนะคะ XL Plus Sport นะคะโฉมใหม่ 2021 ของเรานะคะ ก็มีการตกแต่งนะคะใช้ลายเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะเริ่มด้วยด้านหน้านะคะ เราก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ Raptor นะคะคำว่า FORD นะคะ เป็นตัวฟอนต์อักษรสีดำตัดขาว นะคะ ตามตัวรถสีตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED 3 ขีดนะคะ ด้านบนนะคะ ที่จะติดส่องสว่างยามผู้ขับขี่นะคะ ติดก็จะเห็นเด่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ เรามีทำสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ตัวแรดนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ สีดำด้านตัดกับสีตัวรถสีขาวนะคะ ซึ่ง ชุดกระจังหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Raptor F150 ค่ะ เราก็จะมีไฟรูปตัว C ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับการแต่งเพิ่มในส่วนของชุดไฟตัดหมอกให้ลูกค้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ทางโรงงานเราไม่ได้มีติดตั้งมาให้นะคะ ก็เป็นการ จัดเต็มในส่วนของการใช้งานให้เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ติดในส่วนของ ชุดครอบต่างๆนะคะ ทั้งครอบไฟหน้านะคะ แล้วก็ เป้ารองมือจับด้านข้างนะคะ แล้วก็ ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตรงนี้เราติดให้รอบคันเลยสำหรับชุดครอบต่างๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับนะคะตัวนี้ ซุ้มล้อนะคะ ก็จะเป็นเข้าชุดกับชุดกระจังหน้านะคะ เป็นขนาด 6 นิ้วแบบเรียบนะคะสำหรับซุ้มล้อ แม็กยางนะคะ ก็จะเป็นแม็กนะคะของ Extreme นะคะ ขนาด 16 นิ้ว พร้อมกับยาง Big Horn 764 Maxxis นะคะ ก็จะเป็น MT นะคะ ตัวนี้ก็ดอกยางนะคะ ก็จะมีความลึกนะคะ เอาไว้สำหรับ ลุย บนสภาพพื้นถนนหนักๆได้เลยนะคะ บนทางเรียบก็ขับได้นะคะ แบบนุ่มนวลไม่มีเสียงดังรบกวนด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะก็กราฟิกนะคะ ก็จะเป็น ลาย Ranger สาดโคลนนะคะ Wildtrak ให้นะคะ มี ชิ้นงานเป็นคิ้วกันศาสตร์ให้นะคะ ติดทั้ง ประตูแล้วก็ช่องแคปให้ดู match เหมาะสมกันนะคะ มา ด้วย ความสปอร์ตด้านบนราวหลังคานะคะทรง Wildtrak ค่ะด้านหลังนะคะเราก็จะมีในส่วนของ roll bar เหล็กนะคะ ชุดงานของ Outlander นะคะอันนี้จะเป็นแบบ6ขาขายาวเลยนะคะก็เอาไว้ให้ลูกค้าได้ใช้งานได้อย่างคุ้มค่านะคะ นี่ค่ะด้านหลังก็ชุดครอบไฟก็ใส่ให้นะคะแล้วก็มีในส่วนของเบ้ารองมือจับ ฝากระบะนะคะ แล้วก็ในส่วนของ รุ่น XL Sport ในปี 2021 นะคะเรามีกันชนท้ายนะคะทรงศูนย์ติดตั้งมาจากโรงงานให้เลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าต้องการเปลี่ยนใหม่ไหมหรือว่าใช้ทรงศูนย์แบบนี้ก็ได้นะคะประหยัดงบไปอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองดูภายในตัวรถสิคะว่าเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงให้กับลูกค้าบ้างนะคะด้านใน ด้านในนะคะตรงนี้เราก็มีการ manage จัดเพิ่มเติมนะคะในส่วนของเบาะหนังนะคะมีการหุ้มเป็นหนังสีดำนะคะเดินด้ายตะเข็บสีแดงนะคะ ด้านหลังก็มีเบาะ ที่นั่ง นะคะเป็นเบาะแคปให้ด้วยนะคะติดตั้งนะคะตัวนี้เราก็ติดตั้งกล้องบันทึก หน้ารถให้ด้วยนะคะก็เอาไว้บันทึกเหตุการณ์เวลาขับขี่ได้เลย นะคะแล้วก็ในส่วนของ XL Sport นะคะเราจะมีแบบนี้สำรองให้1ดอกกับเป็นกุญแจรีโมทให้1ดอกด้วยนะคะในปี 2020 เนี่ยกุญแจจะเป็นแค่แบบนี้ นะคะแต่ว่าปี 2021 มีรีโมทให้1ชุดนะคะก็ลูกค้าไม่ต้อง เสียค่าใช้จ่ายทำเพิ่มนะคะ ในส่วนของด้านจอด้านในค่ะมีไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะคะก็เรามีจอนะคะ ตัวนี้นะคะจอด้านในภายในนะคะก็จะเป็นจอนะคะขนาด 8 นิ้วรองรับในส่วนของ สมาร์ทโฟนได้นะคะแล้วก็เป็นในส่วนของ การตั้งค่าการใช้งานวิทยุฟังเพลงก็จะเหมือนกับรุ่นที่เป็นรุ่นพี่ XLT แล้วก็ Wildtrak นะคะในจอนี้นะคะคุณสมบัติพิเศษของเขามีอยู่หนึ่งอย่างก็คือช่วยในเรื่องของการแจ้งเตือนความปลอดภัยไม่ว่าลูกค้านะคะเกิดอุบัติเหตุแล้วมีการ ทำงานของถุงลมคู่หน้านะคะหรือว่าด้านหลังมีการชนหนักแล้วทำให้ระบบการน้ำมันออกไปนะคะก็จะมีในเรื่องของช่วยโทรฉุกเฉินนะคะอันนี้ก็จะติดต่อไปยังศูนย์นเรนทรนะคะหน่วยแพทย์ฉุกเฉินนะคะให้มาช่วยเราณจุดที่เราเกิดอุบัติเหตุได้ทันท่วงทีด้วยค่ะอันนี้เป็นหนึ่งความปลอดภัยที่ทางฟอร์ดใส่ใจให้กับคุณลูกค้านะคะ แต่งแบบนี้แล้วนะคะแคมเปญเป็นยังไงเงื่อนไขเป็นยังไงสำหรับเจ้าคันนี้นะคะก็ เป็นการแต่งเต็มนะคะค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้สามารถกด add ไลน์และโทรหาเรรินโดยตรงได้เลยนะคะฟอร์ดใจดีใจดีสมชื่อจริง ๆ ค่ะ ถ้าชอบ กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรรินในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ